ยาฮูกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับเกม Among Us ในรอบนี้นะคะเรายังอยู่ในโหมดของคอยาวอยู่นะคะ ทุกคนเราจะมาดูกันสิว่าการที่เราคอยาวเนี่ยเราจะเป็นฆาตกรที่เนียนไหมแล้วเราจะทำภารกิจสำเร็จได้หรือเปล่าถ้าเราเป็นลูกเรือนะคะ วิลุลุลุเป็น role อะไร เป็น crewmate มี role ไหมครับ มีครับ role crewmate เลยนะคะเป็นคนนี้เวอร์ โหทุกคนนี่คือแบบว่าคอยาวกันแบบว่าสุดๆนะคะผมเราไม่รู้เลยนะคะว่ามีฆาตกรแบบว่าคนไหนแฝงตัวอยู่ในหมู่พวกเราหรือเปล่า เขียวก็เขียวไปด้วยกันนะคะ เราจะมาดูที่ ชีพจรเบาๆว่ามีใครตายไหม ยังไม่มีคนตายนะคะ เฮ้ยเขาไม่ฆ่ากันจริงอะเฮ้ยอย่านะพี่แป้งนะ สวยรอบนี้ไม่มีคนตายเลยนะคะอุ้ย พี่โอทำอะไรก็ไม่รู้อะอุ้ย อุ้ย แย่มาก ตายทุเรศมาก เป็นโดนหัวพี่โจชนตายคืออะไรวะพี่ไม้ช่วยด้วย พี่โซมันไปไหนแล้ววะ แจงจะ protect นะคะแจงจะปกป้องอุ้ย อ๋อแจงตายคนแรกมันก็เลยสามารถปกป้องคนอื่นได้นะคะ แจงดูของพี่โซอยู่กับใคร วิ่งมาวิ่งมาอุ้ย
อย่าบอกนะว่าเจออีกแล้วอ่ะ
ฉันน่ะนะขอพูดก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจอจุ๊บแจงอยู่ด้านล่าง ในช่วงที่จุ๊บแจงอยู่เนี่ยมีพี่ไม้ อยู่แถวๆนั้นแต่ฉันไม่แน่ใจว่าพี่ไม้เนี่ยอาจจะเดินสวนหรือยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าฉันน่ะไปอยู่ที่ลาวา
ล่างไหนเจ๊แป้ง
ซึ่งสักพักหนึ่งพอมาดูข้างล่างคือพอฉีกออกมาใช่ไหมมันจะมีเสาสัญญาณตรงใกล้ๆลาวาตรงนั้นน่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บแป้งมาดูชีพจรคือไอ้จอตายเลย แต่ไม่รู้ว่าพี่ไม้เป็นคนทำหรือเปล่าเพราะว่ามันอุกอาจมาก
ผมก็ดู
ผมอยู่ขวาล่างแล้วผมไปนู่นผมไปข้างล่างขวาล่างเลย
แต่ผมเห็นหัวไม้โผล่เข้ามาในห้องชีพจรนะ
ใช่ก็เดินผ่านไงไปรูดบัตร
เอ้ยผมก็เห็นหัวแป้งอยู่ที่
ทุกคนน่ะไอ้แป้งก็อยู่ตรงนั้น
ใช่ฉันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าฉันไปลาวาไง326 องศาเซลเซียสบอกเลย
ใช่ คือจุ๊บแจงตายตรงห้องตบตุ่มอะ หน้าห้อง
อ๋อแสดงว่าจอน่าจะอ้อมไปอีกฝั่งนึงถ้าอย่างนั้นพี่ไม้ก็อาจจะบริสุทธิ์ก็ได้นะเพราะว่าพี่ไม้อยู่ฝั่งเดียวกับแป้งพี่โซเห็นอะไรบ้างไหม
ไม่เห็นอยู่แต่หน้ากล้อง
เอางี้ฉัน skip ไว้ก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะว่าในยานของเราเนี่ยมี Guardian Angel อยู่ซึ่งเขาเนี่ยสามารถปกป้องพวกเราจากฆาตกรได้
ฉันจะปกป้องพวกเอง
และจุ๊บแจงจะเป็นคนนั้นเพราะจุ๊บแจงเป็นคนตายคนแรก
นางฟ้าตัวน้อย
นางฟ้าตัวน้อย
เทวดาของแม่
จะปกป้องปัง จะปกป้องปังจริง เอาสิเอาสิฆ่าปังสิ พี่ส่งไม่ฆ่าปังตายแล้ว งานเข้าแล้วจะปกป้องปังจะปกป้องผิดคนนะคะ แล้วพี่โซมายืนอยู่ตรงนี้48วิ พี่โมตายแน่ โดดเดี่ยวเวอร์อ่ะพี่โซเลยเข้ามาดูในห้องวงจรปิดนะคะ10 วิเท่านั้นนะคะเจนถึงจะปกป้องคนได้อีกคนหนึ่งแต่เจนไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะเอ้ยไอ้ปาง อุ๊ย ไอ้ปางโดนปกป้องไอ้ปางโดนปกป้อง อุ้ยเจนปกป้องไอ้ปาง2 รอบแล้วว่าพี่โซก็ไม่ฆ่าไอ้ปางแต่ทีอ่ะ พี่ชาโม่2 คน
ว่าไง
เฮ้ยไม่มีคนตายแต่คุณกดหมายความว่ายังไงครับ
พี่โมอยู่ตรงไหนพี่
ผมอยู่ห้องทางซ้ายไงใต้ห้องไฟไง
พี่โซเป็น
พี่โซ
คุณเป็นไหมในห้องกล้อง หนูเห็นเลย
อยู่ห้องต้นไม้
พี่โซแปลงร่างอยู่ในห้องกล้องเพราะว่ามันมีไข่พุ่งมาคุมพี่โซแล้วมันกลายเป็นพี่โมแล้วหนูวิ่งลงมาเจอพี่โมอยู่ในห้องกลางเหนือห้องยิงปืน
เฮ้ย
ผมขอพูดอะไรคำหนึ่งได้ไหมครับ
คือคนดี
คนตายขอพูดคำหนึ่งไม่ใช่ว่าพี่ฆ่าปางไม่ทันแต่แจมเป็นคนปกป้องปางไว้เองครับ
อ๋อ
shapeshifter วายแล้วเจนได้เป็น ด้วยอ่ะ โหเจนไม่อยาก shift เลยอ่ะ กลัวว่ะกลัวพลาด แจงฆ่าตายแจงฆ่าพี่แป้ง แจงฆ่าแล้วไปด้วยฮะ
โอ้โห
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกำลังติดไฟอยู่เลยแล้วทำไมแบบแป้งตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงข้างบนเลยคือเริ่มต้นมาถึงอะไอตรงยานที่พังอะที่เราตกอะ
โอ้ยโอเคงั้นผมภูมิให้ได้3คนสมนีอยู่แลบกับผมแล้วก็มี eva gamer อยู่ข้างๆห้องใช่ไหม
แจงอยู่ตรงตูดพี่ชาโม่เลยเมื่อกี้กำลังจะลูดเสาด้วยกัน
อ๋อเหรอใช่แต่ผมกำลังรูดอยู่แต่ผมไม่เห็นใคร
แล้วมันเหลือใครนี่
โซมีเปล่า
ไม่เอ้ยไม่ใช่ดิมันอาจจะมีคนปลอมตัวก็ได้ผมจะโหวตตัวเองทำไมผมจะโหวตเพื่ออะไร self vote อ่ะเฮ้ยมันมุกเก่าแล้วคุณ คุณดูหนังเยอะไปหรือเปล่า
self report เหรอ
เออมันไม่มีมุกเก่ามากแล้วตั้งแต่ Among Us ปีไหนแล้วคุณ
skip ได้หรือเปล่า
skip เพื่อเป็นกำลังใจให้ฆาตกรหน่อยแล้วกัน
ผม skip ให้
หนู skip ให้หนู skip ให้อะ
โหอย่าบอกว่าพอเจอนี่เต็มเลยนะบอกเลยว่าคุณมั่วคุณมั่วเลยคือ เฮ้ย
ไม่รู้
นี่
skip
หนู skip ให้
เจน skip แล้วนะ
ไอ้สามคนที่โหวตผมนะขอให้ตายอย่างหมาข้างถนน
ผมก็ skip
ผมจะไม่โหวตด้วย
มีโกรธไม่รู้
ไปแล้วจ้ารู้เสาแป๊บ ยาฮู sabotage ก่อน sabotage sabo อะไรดีอะ9 8 9 6 ฆ่าใครไม่ได้เลยแม่งเอ้ย อย่าฆ่าคนอย่าฆ่าคน
เฮ้ย
เอ้า
เอ้า
นั่นไง
พี่ตายน้องยังเอาไปด้วยเหรอ
จะบอกว่าตอนนี้ผมพูดให้ป๊อปได้เพราะป๊อปกระแลกนี่กำลังส่องกล้องอยู่
ป๊อปกับตะกิดขึ้นมากดรหัสบัตรกับผมข้างๆแล้วศพอะอยู่ข้างล่างปีนบันไดปีนบันไดลงไปเจอเลย
แจง
ไม่รู้ว่าใครวิ่งไปก่อนหน้านี้
แจงวิ่งมาห้องข้างล่างครับอยู่ตรงไอเห็ดฟู
คือพี่โซอ่ะอยู่ตรงที่ประชุมดังนั้นไม่ใช่ละเขาอยู่ไกลมาก
ตอนแรกอะแจงอะเป็นคนแก้ sabotage กับพี่โมที่มันมีสัญญาณขึ้นอยู่สองคนแล้วแจงก็วิ่งลงมาเราจะวิ่งไปทำ
แล้วผมก็ลงไปขุดหินข้างล่าง
คนร้ายอยู่ในกลุ่มตรงนี้แหละ
ไม่พี่ชาโม่ก็จุบแจงหรือเปล่า
แล้วแจงจะไปแก้ sabotage ให้ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เพื่อความบริสุทธิ์เนี่ยแบบพิสูจน์เนี่ย
พิสูจน์หลักฐาน
นั่นน่ะคือฆ่าเสร็จแล้วก็รีบโหวตนะไอ้รีบ
ฮะ
ทำสัญญาณขึ้นมาเพื่อให้คนแบบแตกตื่นเนี่ย
เฮ้ยเห็นไหม
พิสูจน์ความบริสุทธิ์
ทำสัญญาณอะไรพี่แจงเป็นคนแก้ยืนอยู่กับพี่โมสองคน
ก่อนแล้วกันผมไม่มีข้อมูลอะไร
เอ้ยคุณสคริปต์อย่างนี้นี่ดูแปลกๆนะ
อะไรจะบอกว่าผมเข้าข้างฆาตกรเหรอมันมีอยู่คนเดียวไม่ใช่หรือ
อ้าวก็คุณอาจจะเป็นฆาตกรคนที่สองก็ได้ไง
ฆาตกร
เขาเรียกว่า
บริสุทธิ์
ฆาตกรโลกเลียนแบบอะ
ฆาตกรบริสุทธิ์นะพี่โซกดละ skip หรือเปล่าครับ
skip ครับผมไม่รู้ว่าใครทำเพราะผมตกปลาอยู่
นั่นเนี่ยเห็นป่ะจุ๊บแจง
แจงโดนฆาตกรชัวนัวเนี่ย
ฆาตกรสองคนน่ะโหวต
มีคนเดียว
ไอเลว
แล้วอีกคนนึงเป็นฆาตกรเลียนแบบไงเขาเรียกว่ามีไอดอล
ทำอะไรดีนะโอ้ยทำไมมันมี sabotage มานะจะมาช่วยแล้วพี่ๆจะมาช่วยแล้ว วี พี่ป๊อปนี่น่าตายสุด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจนจะจัดการพี่ให้แบบ ฆาตกรในม่านหมอก
อืม
เฮ้ย
เมื่อกี้ป๊อปเห็นผมป่ะ
เห็นคุณกำลังสไลด์ลงมาจากบันได
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเลยอะศพอะ
เฮ้ยงั้นพี่ไม้ไม่ใช่เพราะว่าพี่ไม้อยู่
ผมเดินไปทางซ้าย
แล้วงี้ก็เป็นแจงเหรอเมื่อกี้แจงก็เห็นพี่อยู่ในห้องนั้นแล้วแจงก็วิ่งลงมาถ้ามันอยู่ข้างบนไม่ใช่แจงแน่ๆแจงไม่ได้ทำ
อ้าว
แสดงว่ามันต้องมีคนฆ่าก่อนที่จะมาถึงห้องนั้น
แต่ว่ามันมีเห็ดฟุ้งอ่ะ
ไม่ใช่หรอกแต่ว่าเราอยู่กัน3คนตรงนั้น
ไม่แต่แจงอยู่ด้วยตอนแรกอะแล้วแจงก็วิ่งลงมาข้างล่าง
จะบอกว่าศพนี้ตายนานแล้วงี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ดมซะด้วย
เริ่มเกมเมื่อกี้นะ
แต่เมื่อกี้ป๊อปไม่น่าใช่คนจัดการเพราะว่า
พี่ไม่เชื่อพี่มาเดินกับแจงก็ได้แจงไม่ได้เป็นคนทำ
เพราะว่าป๊อปอยู่ออกมาจากทางขวาแล้วก็เดินลงไปข้างล่างที่มันไม่ใช่ทางที่เจอศพ
ใช่เพราะศพมันอยู่ข้างบนตรงโหนสลิงขึ้นไปเลยใช่ไหมแถวๆนั้น
ไม่ใช่ครับไอห้องอะไรวะ มันห้องติดกับที่ป๊อปขึ้นไปเลยอะ
เมื่อกี้ตอนที่เราแยกกันอะแจงก็อยู่กับพี่ป๊อปในห้องแล้วแจงก็วิ่งออกมา
จุ๊บแจง
แจงไม่ได้ทำพี่ป๊อป
เนี่ยจุ๊บแจง
เฮ้ยแจงไม่ได้เป็นจริงๆพี่ป๊อปอย่ามั่วได้ปะ
โอ้นี่เสียงสั่นเลยนะเสียงสั่นโอเคงั้นพี่ skip โหวตแล้วกัน
เป็น
ลูกผู้ชายพี่ skip โหวต จับตาดูจุ๊บแจงไว้แล้วกัน
จับตาดูเลยพี่มาเดินกับแจงได้เลย
เฮ้ย
ผมสงสัยป๊อปว่ะ
เอ้า เดี๋ยวแล้วมาสงสัยอะไรผมก็อยู่กับพี่ไม้ผมเป็นคนกดเลยผมมาจากข้างล่าง เป็นคนกดไอ้ sabotage เลย
ทำนานเกินนะตรงเนี้ย ฆ่ายากมากเลยอ่ะแล้วแจงแบบคนเดียวอ่ะ แล้วมันจากกันมาเป็นขบวนเลยทำไงดีวะเนี่ย Security สี แล้วฆาตกรเดี่ยวด้วยนะแม่งเอ้ย ยากอะ แกฆ่าคนเดียวเลยนะ พี่ป๊อปไม่ตาย จะเอาอีกเหรอ พี่ป๊อป มา มันอยู่ไหนกันวะ
นั่นไง
ฉันปกป้องแฟนฉันในตัวสำเร็จแต่แฟนฉันมันเดินไปไม่ถึง
อีกนิดเดียว
แล้วอ่ะ
คือผมอ่ะเห็นจุ๊บแบบเดินไล่มาแล้วผมก็จะไปกดโหวตแล้ว โอ้โห
เมื่อกี้พอเจจะฆ่าพี่อะมันมีเกาะขึ้นมาแบบเพ่งเลย
เกาะสำเร็จด้วยพี่ป๊อป
โอ้โห
ผมกำลังแต่แรกแล้ว
ผมกำลังโชว์การมุดท่อให้ตาไม้ดู
อะไรกัน
พวกคุณทำตัวไร้สาระจนพี่ป๊อปต้องตายอ่ะ
เฮ้ยแล้ว
แค่นี้
คุณสงสัยอะไรผม
ตอนนี้เจนจะบอกเลยนะว่าฆาตกรคนเดียวอ่ะโคตรยากเลย ยากมาก
ยากมาก